โอ้ย พี่น้องกับกบครับผม อึ่งกับกบพี่น้อง นี่ อุ้ยไปแล้วไปแล้วลงน้ำ ลงน้ำซะเนาะ ลงน้ำซะเนาะ ผมดักไปก่อนดักไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยไปไหนแล้วไปนู่นแล้วโอ้ยบ่ได้จ้อย ลงน้ำแล้ว โอ้โห เฮ้ยนั่น นู่น โอ้ไปแล้วครับไม่ได้จ้อย ได้แต่อึ่งครับผมอึ่งยางตัวนี้ นี่อึ่งยางครับ อุ้ยอึ่งตัวเมียโอ้ไข่เต็มท้องเลย นี่แมงเมาไข่นั่นนี่นะ โอ้ตัวแรกครับตัวแรกมันมานาน วันนี้พาพี่น้องมาหาจับอึ่งครับผม มาครับนักเก๋ครับยังไง กับน้องทามด้วยเนาะ นี่ตัวแรกครับมันหมานครับผม
อ๋อได้ไหม
นักเก๋ครับผม
สวัสดีครับ
นักเก๋อีสานพอกระเทินครับ นี่ครับ
เอา
ไข่เต็มท้องเลย
เออโอ้มีถุงใส่ไหมล่ะ
อ๋อกินไข่ครับครับใส่พี่
เดี๋ยวนะ
คู่ครับ
เอาถุงผมเหรอ
ไม่อยากกำเพราะว่ากำเดี๋ยวจะติดมือตัวที่สองครับ เต็มเท้าเลยพี่น้องครับ
ตัวแรกพี่น้อง ระหว่างทางครับผม แอมครับ
เต็มท้องเลย
แมงเมา
แมงเมา เอาจับนะ มาถึงหมายแล้วพี่น้องครับเดินเข้ามาอีกประมาณจัก100 กว่าเมตรครับ ทางเลย เส้นสารพีครับผม หมายลองป่ามันนี่แหละครับ นี่ตัวแรกมาแล้วครับ อึ่งไม้แดงนี่ครับ เต็มแรกของหมายนี่ครับอึ่งไม้แดง ไข่เต็มท้องเลย หมานแล้ว ส่วนเป็นพานมึกกับพานไก่ครับอยู่นู่น นู่นตัวหนึ่งอยู่นู่นครับพี่น้อง นี่ครับ เมื่อ กำลังขึ้นจากดินเลยโอ้ตัวอย่างใหญ่ โอ้ เว้ยไข่เต็มท้องเลยนี่แหละครับอึ่งที่ผมชอบที่สุดนะครับ อึ่งไม้แดงครับ กำลังขึ้นจากดิน เสียงอึ่งร้องระงมนะครับ เสียงร้องเต็มเลย หนึ่งตัวครับ อีกหนึ่งตัวครับ เฮ้ยนั่น เช็ดโม่ โอ้ยอีกตัวนึงพี่น้องครับ โอ้ นี่ก็ตัวเมียอีกแล้วพี่น้องครับมันโดดมาหาตัวผู้ อ๋อดูหนังโคโมอยู่ อู้ดูไข่พี่น้องครับ ยิงยางไข่เต็มท้องเลย อู้นี่อีกตัวนึง อ๋ออึ่งไม้แดงเลย ตัวใหญ่ครับตัวนี้ อู้ไข่เต็มท้องนี่แล้วพี่น้องครับ อีกหนึ่งตัวครับ นี่ดูพี่น้อง บางคนก็เรียกอึ่งยางครับอึ่งไม้แดงนี่ ยังยิบปูจากดินเลยตัวนี้ เขาไปในรูแล้ว นี่โอ้ ตัวเมียอีกแล้วครับผมเอ้ยตัวผู้ตัวนี้ตัวผู้ คางดำปี่เลย นะครับคางดำดับตัวผู้ครับ โอ้ตัวผู้ครับตัวนี้ โอ้ยหนึ่งตัว นี่ก็เป็นตัวผู้ครับ ว้าวกระโดนแม่ไข่ตัวแรกครับนี่ โอ้โหพี่น้องดูครับ ไข่เต็มท้อง เอาหมานแหละครับ <laughs> โอ้ ตัวนี้นั่งคมงูเลย นี่ ตาอะไรครับข้างหน้านั่น แดงๆ อึ่งไหม อึ่งหรือคางคก เฮ้ยอึ่งไม้แดง นี่อึ่งไม้แดง โอ้ไข่เต็มท้องเหมือนกันครับตัวนี้ ห่างจากกันไปนานสักพักครับมาดูผลงานของนาเก๋ครับผม เป็นไงนาเก๋ คือไหมครับ
เยอะเลยครับ
ไหนครับ
เนื้อ
โอ้เงื้อ ไหนอึ่งของนาเก๋
นิดหน่อยนิดหน่อย
อ๋อ เหม็นได้เพิ่มจากเก่าเลยนะ ฮะ มันเหม็นเพิ่มจากเก่าเลย
มีสองตัว
โอ้ตายเลย เสียงร้องงากๆเลยพี่น้องเอ้ย
มันจะได้พอตุ่มไหมเนาะ
ร้องงากๆมาอยู่นู่น มาแต่ก่อนเขาก่อนเองนู่น
ฮะ
โอ้ โอ้ คือได้หลายแต่พัน
ได้หลายนี่นะ
<laughs> โอ้
โอ้มันจะไหนพอตุ่มเอ
พอ้ได้ขัวพอได้ขัวอยู่โอ้
ย
ไอตัวร่องกันโอ้มีแต่ตัวผู
ก็เมียไม่ลง
เดินเลาะเจนฝั่งหนึ่ง ไม่เห็นลงเลย
มาทางไหน
นี่แหละเดินนี่แหละไปผมเลยข้างล่าง
เนี่ย ก็ไปอยู่ข้างเนี่ย
ถึงว่าพันมึก ไม่เอา
ประมาณ 12 เดือน
อ๋อให้นาเก๋ครับ
ครับผม
ก็ 10ตัวเหรอ
พานมึก
ยิงกัน
ใหญ่ผมครับผม กลับบ้านแล้วเนี่ย
มันได้หน่อยพูดเดี๋ยวไปรอหาบ
ลองแล้วลองแล้ว
ตอนแรง
เชือกกบลองแล้ว
พานมึกจะกลับบ้านแล้วครับผมพักผ่อนแล้ว
เอาไปให้นาเก๋ขว
พานมึกว่า มันห่างโทษนะพานมึกนะ
โอ้ไข่
มันเคยออกแล้ว
ครับ ขอบคุณครับพานมึกขอบคุณครับผมขอบคุณมากๆครับ
นี่แหละครับทีมงานเรามีอะไรแบ่งปันครับผม สุดยอดโอ้
มาดู
อึบบลือเลย นี่ตัวหนึ่งครับ โอ้ลบอยู่ในรู นี่ไข่เต็มท้องเลย อึ่งไม้แดงหน่อยครับ อึ่งไม้แดงครับผม โอ้มายังไงแต่ตัวนี้นั่งขมหมูเลย โอ้โหดูไข่พี่น้องครับ เต็มท้องเลย เอา นี่ครับ อีกหนึ่งตัวครับตัวนี้ตัวเมียครับ คางไม่ดำครับ นี่ตัวเมียอีกแล้วพี่น้องครับ ไข่เต็มท้องเลย โอ้เบลอเลยเบลอเลยเบลอเลย โอ้ตัวเมียครับพี่น้องครับไข่เต็มท้องอีกแล้ว อึ่งกระโดดอึ่งยางครับผม มาแล้วครับทีมงานของเราก็มากันหมดแล้วเป็นยังไงเนาะสองพ่อลูกนี่เนาะ
โอ้ได้หลายครับแต่ว่า
ไหนดูผลงานหนึ่งครับ ถุงขาดทำไมขาดทั้งแท้
โอ้
เอ๊ะมันเหลืออึ่งไหมนะพานไก่
โอ้ยเดี๋ยวลูกชายจะบ่นดิเนี่ยทำไมเหลืออื่น
วาย
ลูกชายกลับคนเดียวเลย
นาน
โอ้ผมเอาแต่นี่พอแล้ว
อะไรล่ะนี่นะมีหอดถุงน้ำแข็งโอ้ อัดแข็งพร้อมนี่ โอ้ ปากกาอยู่นี่ อยู่อ๋อมัน ผลงานของปาวาน เก่งใช่ไหม
หาเชือกไหนเนาะ
อ่ะพอได้ต้มพอได้ย่างเนาะ
ยางอยู่เลย
ไหนน้องทามดูน้องทามครับของพานทามเป็นยังไงเนาะ
หาเขียดครับมาหาเขียด
ดูก่อน โอ้ มีหอดข้าวสารว่ะ ห่อเขามากินพร้อมนี่เนี่ยเป็นก็ห่อเขามากินเลยนี่
สู่พานปลาวานบ่ได้เนาะโอ้ยสุดยอดเลย
ไหนเขาหน่ะเก๋ ดูผลงานเพิ่มมา
พันมึกไข่
พันมือกันอย่างนี้แหละครับ
พันมึกไข่12 ตัว
เจอหลายกว่าจะของได้จับเองตัวนี้
เจ้าของได้ประมาณ10
ดีครับโอ้พอได้ต้มแล้วเนาะ
โอ้ย2 หม้อ 3 หม้อพุ่นละ
เอ๊ะ
ไม่มีใครมาแย่งกินด้วยเพราะไม่มีคนกินด้วย
ต้มหลายหม้อไปแล้วเลยนี่
ต้มสามหม้อเดียงกันเลย
โอ้ ฟานมึกก็ ไม่เอาอีกเหมือนเดิมครับบัวบี <laughs> เอาพี่น้องครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงแค่นี้แหละครับ ใครชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานเราด้วยครับผม พานหมึกครับคนที่ยังไม่ติดตามครับผม หมึกร้อยลังน้ำผึ้งป่าพานหมึกคนตีผึ้ง แล้วก็นักเก๋ครับนักเก๋อีสานพอกระเทิน
ดีครับ
พานตามครับหากินริมคันนา
สวัสดีครับ
พานไก่ครับผม ไก่คนหากินแล้วก็ปลาวาน
ไก่จุงขาด ไก่จุงขาด
ครับ กลับไปลูกชายด่าแท้พานไก่นี่
โอ้ยพอเลยเว้ย
เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับของพาแอด โอ้โหบ่รู้หรอวะเนี่ย